สองเดือนสิบกว่ามื้อ
สองเดือน สองเดือนใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้ยสองเดือนสิบกว่ามื้อสิได้ขายแล้วรุ่นนี้
แม่นครับ แม่นครับ
โอ
ก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆเนี่ยก็จับแล้วครับ
้ ครับโอ้นี่คือสองเดือนสิบกว่ามื้อ
แม่นครับ
อุ้ยครับพี่น้องครับ
รายได้มันก็มันก็พอพอเลี้ยงเจ้าของอยู่ได้นี่แหละพออยู่ได้นี่แหละ
ครับ
ขึ้นอยู่กับความสอบครับม่วนนี่
เนาะครับพ่อ
เออ
โอ้
มันถ้าสิบอกไปบางเทื่อมันก็บ่ได้เต็มร้อยเต็มเม็ดนะบางเทื่อมันก็มีบ้างครับการแนวมันการเฮ็ดการทำเนาะมันก็บ่ได้ราบรื่นทุกอย่างไปนะ
ครับผม
เออ ของมันมันต้องศึกษาแหน่เด้นะครับม่วนนี่
ค่อยลงมือทำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงนะครับเนาะตรงนี้ก็คือพอเพิ่นจะเลี้ยงปลาทั้งเบิดนะครับเด้อเป็นกระชังอยู่แม่น้ำมูลนะครับเด้อนี่พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านอีปุ่งบ่พ่อ
แม่นครับ หานางเหงาครับ
โอ้ บ้านอีปุ่งตำบลดูนเนาะ
แม่นครับ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผม
พอซื้อพอหยังนอ
ชื่อพ่อศักดิ์ครับ
พอสักนอ
ครับผม
ครับผมเขาก็เลี้ยงปลาอยู่นี่ประมาณ
แม่นครับสี่ห้าหกปีแล้วครับ
สี่ห้าหกปีแล้วครับ
แม่นครับเพราะว่า
เขาเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นน้อยๆเลยบ่พ่อนี่
แม่นครับ แต่ปลาได้สามสิบตัวโล
โอ้สามสิบตัวโล
แม่นเดี๋ยวนี้มันก็ตัวละห้าขีดกว่าครับ
ครับบานนี้เขาไปเอาพันธุ์ปลามาแต่ไสครับพ่อ
เป็นของบริษัทครับ
โอ้เป็นของบริษัท
แม่นครับ
อืมของบริษัทเลยครับพี่น้องเด้อระบาดเขาจะขึ้นขายนี่ประมาณจักเดือนพอบานเขาเลี้ยงมาไหมพอสี่จักเดือนเขาจังจะได้ขายครับ
ประมาณร้อยยี่สิบวันหรือว่าร้อยร้อยสิบ
โอ้เขานับไปเลย
เต็ม แม่นครับสี่เดือนนั่นโลดแหละ
ครับ สี่เดือน
ครับแต่มันมันบ่เป็นหยังอากาศมันดีก็ถ้าบ่มีโรคมีภัยหยังก็ไปเรื่อยๆเป็นพุ่นละสี่เดือนพุ่นละกับร้อยยี่สิบวันพุ่นละ
คือสี่เดือนนี่ก็คือ อืม คือเขาจะให้อาหารรุ่นน้อยจังสิตลอดเลยอยู่บ่พอ
บ่ครับมีรุ่นหนึ่งอีกครับ
โอ้เริ่มแรกนี่ก็คือน้อยก็นี่อีก
แม่นรุ่นแรก
ครับ
เป็นอาหารเม็ดน้อยตอนนั้น
เม็ดน้อย
จะกินอยู่ประมาณจักเกือบเดือนนี่แหละ
ครับเขากับมาเปลี่ยน
แม่นครับมาเปลี่ยนตัวนี้บัดเบอร์เดียวบัด
ครับบานนี้เขาจะมาให้อาหารนี่มือหนึ่งนี่ประมาณจักสอบพอบาทอาหารป่าครับ
เอาให้อิ่มเอาให้อันนี้บ่เลยติแต่มันแต่มันมีโรคมีภัยหรือว่ามีอันนั้นมันก็ต้องพักต้องหยุดนำแน่นะครับ
ครับผม
ก็ต้องเซฟๆการให้นำเพราะว่าท้องเพิ่นมันจะบ่อันนั้นครับคือมันจะการย่อยการหยังมันจะบ่คืออันนั้นสัตว์อย่างอื่นนะ
ครับผม ครับครับ ครับพี่น้องครับตรงนี้ก็คือบ่าวน้องผ้าบ่าวพงเพิ่นมาถ่ายคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมบ่าวพงเพิ่นจะมาจับภาพนำนี่บ่าวพงกับบ่าวเป็กเด้อครับเด้อนี่บ่าวเป็กมาจากสุรินทร์ครับผมแล้วก็เพิ่นก็มาเล่นนำก็มาถ่ายคลิปนำกันครับอุ้ยสะออนซ่อนแฮงเด้อครับเด้อ เฮาก็จับขึ้นมานี่เฮาเอาไปขายตลาดเลยบ่พ่อบาด
เพิ่นสิไปเพิ่นก็จะไปนำไอ้ตลาดแต่ละจุดแต่ละจุดครับ
อ๋อครับ
ไกลแน่ก็สุรินทร์พุ่นแหล้วเพิ่นไป
โอ้สุรินทร์ก็ไป
แถวภาคอีสานเฮานี่แทบจะแม่นทุก
อืมๆๆ
ทุกที่แล้วครับ
ครับ ของพ่อจะเลี้ยงปลาจักชนิดพ่ออยู่นี่
มีอย่างเดียวครับปลานิลอย่างเดียว
ปลานิลอย่างเดียวเลย
แม่น
ครับผม คือเฮาสิรุ่นนี้ไซส์เดียวกันเบิดเลย
แม่น
โอ้จะเลี้ยงหมุนเวียนอยู่นี่เลยแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ครับผม ตรงนี้ก็คือเฮามาปักหลักอยู่มูลเลย
แม่น
โอ้หน้าช่วงนี้คือหน้าฝนจั่งซี้บานเคยเจอปัญหาบ่พ่อ
หน้าฝนนี่จะบ่ค่อยมีปัญหาปานใดเพราะว่าน้ำมันมันจะไหลเวียนนะมันจะไหล
อืม ครับ
มันจะบ่เป็นมันจะบ่เป็นหมักหมมคือจั่งช่วงหน้าแล้ง
อืมกับหน้าแล้งนี่หน้าใดเลี้ยงง่ายกว่ากัน
หน้าฝนครับหน้าหน้าหน้านี่ล่ะน้ำไหลๆนี่แหละน้ำหลากนี่แหละ
โอ้หน้าฝนนี่คือ โอ้
เพราะว่าเชื้อโรคมันจะบ่ตกค้าง
แบบ เราบ่ได้ใช้ออกซิเจนเลย
ช่วงนี้บ่ได้ใช้ครับแต่ว่าหน้าแล้งต้องใช้
โอ้ช่วงหน้าแล้งคือเว้าง่ายๆน้ำบ่ไหล
แม่นครับ
เราต้องมาใช้ช่วยเพิ่น
แม่นต้องช่วยเพิ่นเพราะว่า
อ๋อคือคือปลานิลเรานี่ต้องมักน้ำไหล
นักมันก็มีส่วนครับ
ครับผม
เพราะว่าปลาแม่น้ำนี่มันมันจะเขาเจ้าจะมักเพราะว่ามันจะมีความแซ่บความมันกว่ากัน
ครับ โอ้ตรงนี้คือเรามาเลี้ยงอยู่แม่น้ำมูลเลยตัวนี้ครับ
แม่นครับถ้าปลาแม่น้ำนี่พวกลูกค้าจะมัก
โอ้เอาพ่อครับบ้านเราไปเลี้ยงตามหนองตามนาเราจั่งซี้ได้บ่
พวก มันก็บ่ได้ย้านบ่บ่รู้ต้นบ่รู้คือกัน
อ๋อบ่เคยคือกัน
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ก็คือมาก็เลี้ยงนี่เลย
แม่นครับคือแม่น้ำกว้างมันจะความอิสระของปลามันจะดีกว่านะ
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็คือเราก็มาเลี้ยงอยู่จั่งซี้อยู่ตลอดปีหมุนเวียนอยู่นี่แหละเลยแม่นบ่พ่อ
หมุนอยู่นี่ครับ ปีละสามเทื่อสองเทื่อแล้วแต่
ครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
บาดนี้เราเราได้จั่งใดพ่อบาดเรามาเลี้ยงปลานี่ครับ
เราก็สิว่าจั่งใดดีล่ะมันก็รายได้มันก็มันก็พอพอเลี้ยงเจ้าของอยู่ได้นี่แหละพออยู่ได้นี่แหละ
อ๋อครับ
พอบ่อันนี้นี่แหละ
ครับผมเอาพ่อครับก่อนเราสิมาเลี้ยงจั่งซี้เราได้ลงทุนหยังบ่
ลงแล้วครับ
แบบใดพ่อบาดลงทุนเรา
ก็ กระซังก็ของเราครับ
โอ้
ก็เงินมัดจงมัดจำเพิ่นอีกก็มี
ครับ
วางเงินเพิ่น
อืมบาดนี้ของพ่อนี่จักกระชังครับอยู่ในนี้
สิบสี่ครับ
สิบสี่
ครับ
เราบ่เราลงบ่อละจักพันโตครับ
พันประมาณพันพันสามพันสอง
โอ้พันสามพันสอง
พันสองนี่แหละ
ครับ
พันสองกว่าๆ
คือสี่เดือนนี่เราก็ต้องจับขายเลยบาดนี้
นี่น่าน่าจะบ่ถึงสี่เดือนเพราะว่าช่วงนี้ปลามันขาดก็จะประมาณอยู่นี่เดือนหน้าเพิ่นก็จับบัดนี้เพิ่นให้มื้อมาแล้วเพิ่นให้เพิ่นให้มื้อมาแล้วนี่
ครับ อืม ครับ บาดนี้เราให้ตั้งแต่เถ้าแก่อย่างเดียวบ่พ่อหรือคนนำตามบ้านเรานี่ได้บ่
แม่นให้แต่เถ้าแก่หาอย่างเดียว บ่ได้ครับ
บ่ได้
บ่ได้
โอ้ตรงนี้คือเราขายให้เพิ่นอย่างเดียว
เพราะว่าเราผูกมัดกับเขาแล้วได้เฮ็ดสัญญากันเรียบร้อยเดะ
ครับครับ
ทำสัญญากัน
โอ้เริ่มต้นนี่คือเราผูกมัดกันเรียบร้อย
ว่า แม่น
อาหารนี่เป็นของเราหรือของเพิ่นบัด
ของเพิ่นเบิดครับ
โอ้
เราก็ยามนั้นมาเราก็จั่งค่อยหักลบทบหนี้กัน
อ๋อครับโอ้นี่คือสองเดือนสิบกว่ามื้อ
แม่นครับ
อุ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งเป็นเป็นปลานิลพันธุ์หยังครับพ่อบาด
พันธุ์อันนี้เฮานี่ล่ะพันธุ์ไอ้ผสมพันธุ์อันนี้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้เป็นพันธุ์ผสมเฮาธรรมดา
แม่นพันธุ์
ครับ
เขาเฮ็ดมาแล้วนะแบบบริษัทเขาเจ้าเฮ็ดมานะ
อ๋อ ครับครับเอาที่ไปที่มาของเฮาก่อนเฮาสิมาเลี้ยงปลานี่เฮาเฮ็ดหยังมาก่อนครับอยู่นี่
ก็ จักสิว่าได้แน่ล่ะมันก็ แล้วมันก็อยู่กับอาชีพเนาะมันอยู่รอบมูลเนาะ มันก็
อ๋อ ครับผม
จักสิว่าจั่งใด
เฮาเลี้ยงมาประมาณจักปีแล้วครับอยู่นี่
เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับ
โอ้หลายปีครับพี่น้องครับอุ้ยเบิ่งตอนซ่อนแห่งครับปลานิลนะครับเด้อนี่ครับผม มื้อนี้
เป็นพันธุ์มาแต่ปากใต้มั้งครับ
โอ้พันธุ์มาตะปักใต้เด้อครับพี่น้องเด้อ
เป็นของมานิตเพิ่น
อืมเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับ เวลาเฮาขึ้นสี่เดือนนี่เฮาได้เงินจั่งใดพ่อบาด
มันก็ถ้ามันสิถ้ามันบ่บ่เป็นหยังมันก็พอได้อันนี้ครับสิบกว่าได้แสนกว่าอยู่
โอ้
ถ้าเพิ่นบ่เป็นหยังถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นนะ
ต่อ ในภายสี่เดือน
แม่นครับภายในสามเดือนกว่าๆแม่น
สามเดือนกว่าๆเฮาก็ได้เงินแสนมาใช้แล้ว
แม่นครับ
ครับเพราะว่าเฮาก็หักออกเบิดทั้งเบิด
เออหักของเพิ่นออกเบิดแล้วล่ะ
โอ้ ครับก็คือตรงนั้นก็เป็นแสนนี่เป็นของเฮาเลย
แม่นครับ
ครับเอาพอครับบาดนี้เฮาเคยเจอปัญหาน็อกน้ำน็อกหยังบ่ปะ
เคยแล้วครับ
คือกันอยู่
แม่นเจอมาเทื่อหนึ่งแล้วครับแต่ว่าพัก้กำลังพักมาสองสามปีนะ
โอ ครับก็เลยพักซะก่อน
ก็เลย พักซะก่อน
ครับผม
บัดนี้ก็กลับมาขึ้นลองใหม่อีก
อืมเป็นหยังครับพ่อเพิ่นจั่งน็อกน้ำบาด
ช่วงนั้นมันเป็นน้ำมันฝนฝนมาใหม่
สาเหตุ อืม
ฝนมาใหม่ช่วงเดือนกันยานี่แหละ
โอ้
ฝนมาใหม่บัดนี้ปีนั้นก็น้ำแล้งนั่นฝนตกที่ตกค้างมันไหลลงมา
ครับ ครับ
บัดนี้มันก็สิมันก็เลยนอกมันแบบว่าตายเบิดแถบมูล
ก็ บ่ได้ราบรื่นคือกัน
บ่ราบรื่นคือกันครับ
ก็มีอุปสรรคคือกัน
แม่นครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเฮ็ดหยังก็ต้องมีอุปสรรคเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็น้อยนักน้อยหนาซั่วสินอก
เออแต่ว่ามันก็โอกาสมันก็มีน้อยอยู่ดอกแต่ว่าเราก็ก็ระวังเอานะครับพยายามเบิ่ง
อู้ ครับผม
อากาศนำเบิ่งพฤติกรรมของปลานำว่ามันมื้อนั้นแต่ละมื้อ
บาดนี้ปลาข้างนอกมากวนเราบ่พ่อปลาข้างนอก
มีครับ
มีบ่พ่อ
ปลาโดครับ
โอ้ปลาโดนี่ก็มา
สุดยอดเลยครับปลาโดนี่
ไล่ข้างๆเรานี่เลย
แม่นครับ
ครับผมเห็นของเรา
สวบด่างสวบปลาหางขาดหางกุ่นกันนั่นแหละ
เอาพ่อครับบ้านเราคือได้ใส่เทิงแพเขียวแพดำพ่อ
อันนี้เป็นกันอาหารครับแพเขียวนี่
อ๋อ แพเขียวนี่กันอาหาร
กันอาหารบ่ให้มันไหลออกข้างนอก
ครับแพดำ
แม่นแพตัวนี้เป็นตะตะข่ายตัวนี้จะอยู่ประมาณเก้าสิบเซนครับแพเขียวนี่
โอ้เป็นตาข่าย ครับครับความกว้างความยาวของเรานี่เด้พ่อกระชัง
ประมาณ สามคูณหก
สามคูณหก
หกแม่น
เลิกเด้พ่อบาด
เลิกนี่อยู่ประมาณสองเมตรถึงสามเมตร
อ๋อสองถึงสามเมตรแล้วแต่
แล้วแต่สองเมตรกว่าๆล่ะแม่น
ครับโอ้ป่ะพ่อเราย่างให้อาหารไปทางพุ่นนำแหน่ครับเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ตรงนี้ก็คือเรามาให้อาหารนี่เช้าแลงบ่พ่อ
ช่วงนี้ปกติก็เพิ่นก็ก็สามเวลาครับแต่มันใหญ่แล้วปลาใหญ่
โอ้สามเวลา
อันนี้ แต่ว่านี่เดี๋ยวนี้ผมยังให้สองเวลาอยู่คือปลามัน ผมบ่ทันอันนี้ปานใด
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด
ผมก็เลยให้สองเวลาซะก่อน
รุ่นนี้คือ ใกล้สิได้ขายแล้วรุ่นนี้
แม่นครับ
โอ
ก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆเนี่ยก็จับแล้วครับ
้ ครับ โอ้นี่ก็คือสามเดือนแล้วแม่นบ่พ่อ
สองเดือนกว่าครับสองเดือนสิบกว่ามื้อ
โอ้สองเดือน สองเดือนใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้
แม่นครับ
ยสองเดือนสิบกว่ามื้อโอ้เฮาก็สิจับประมาณถ้าปลาเฮาบ่ค่อยมีจับอยู่สามเดือนก็ได้เลย
แม่นครับ
ถ้าอยากเต็มที่ก็คือสี่
แปดสิบวันมันก็จับแล้วเถอะถ้ามันบ่มีปลาป้อนตลาด
อ๋อครับ บานไส้ไส้ขนาดนี้ของเฮานี่สิจักโลพอนี่ตัวหนึงนี่
ประมาณห้าขีดหกขีดครับ
โอ้สิพอดี
แม่นเดี๋ยวนี้มันยังซ้ำนี่ครับประมาณแต่ว่ามันก็
ครับ
เสพอาหารนี่ประมาณร้อยสองร้อย
โอ
สอบเนี่ยก็คือ้สิถึงแล้วครับ
ก็สิพอดีเลย
แม่นครับ
ครับผมบานกับอาหารเพิ่นนี่เพิ่นเอามาให้เฮาคู่มื้อบ่หรือเป็นอาทิตย์ครับพ่อ
อาทิตย์
โอ้อาทิตย์หนึงสิมาให้เฮาเทื่อหนึง
ถ้าเบิดก็คือโทรสั่ง
โอ้เพิ่นก็มาให้เลย
มันก็มี หัวหน้ามีคนดูแล
ครับ
การเฮาดูแลกันอันนี้เฮาเพิ่นก็มาดูดูแลให้เฮาอยู่
โอ้ ย โอ้ยพันตัวนี่หลายแฮงเนาะพ่อเนาะ <laughs> เวลาใหญ่มาก เอาพ่อครับบานนี้พอเห็นปลาเห็นนี่ของเฮาใหญ่ๆจังซี่พอมีความสุขบ่พ่อ
แม่นครับมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ
ครับผม โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับแต่อ่อนซ้อนแฮงเด้อ นี่บ่าวน้องกลับมาเห็นจังซี่ก็
เป็นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวมุ่นล่ะบอกว่าซื่อ้
ขนาด โอ ครับได้เห็นนี่ก็มีความสุขเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับตะเลี้ยงแล้วก็เกียแล้วเห็นมันกินอาหารดีๆจังซี่ก็เออมีความสุขครับ
ครับ โอ้ครับสุดยอดแฮง ขนาดโซนทั้งพุ่นไปบ่ทันฮอดโอ้ตรงนั้นเฮาก็มีอวนไว้นำบ่พอนั่น
มันก็ ตัวนั้นมัน เป็นอันนั้นเพิ่นดอก
คาย
สะดุ้งปลาครับ
โอ้สะดุ้งปลาเวลาปลาเฮาออกบ่พอ
แม่นครับ
โอ้
ตอนนั้นก็กินปลาเวลามาซ้อน้ำอาหารน้ำปลานี่เฮานี่ล่ะ
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยพอได้กินน้ำมัน
โอ้ยตะอ่อนซ้อนครับครับพี่น้อง สุดยอดแฮงเด้อครับเด้อ หาผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นจังซี่อยากแวะมาเล่นก็มาได้เด้อครับเด้อ เบิ่งปลา มาเห็นปลาแล้วนี่บ่อยากออกจากหม่องนี้เลยครับพี่น้อง สุดยอดหลาย เอาพอครับบานในห้าพี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมาจังซี่อยากลงมาเล่นน้ำพอนี่มาได้บ่
ได้คือกันครับมาเบิ่งมาอันนี้ได้ครับ
หรืออีกช่องทางหนึงจังซี่พอพอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับอะ
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังนอ
ศูนย์หกห้าครับ
ครับผม
สองแปดสามครับ
ครับผม
สามเก้าศูนย์แปดครับ
ครับ พอซื้อเล่นพอหยังนอ
พอสักครับใช่ครับ อ๋อ
สาลาย <laughs>
<laughs> มันจะมาเสียมน้ำ ก้นกระสังครับ
ครับผม
น้ำเนี่ยมันอันเนี้ย
ยอดแห่งครับพี่น้องครับ เอาพอครับบานนี้สุดท้ายแล้วพอสิมีหยังอยากจะฝากบ่ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรคือพ่อนี่ครับ
โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะครับตัวนี้บัดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสอบครับมันนี่
<laughs> เนาะครับพ่อ
เออ
โอ้
มันพอสิบอกไปบางเทื่อมันก็บ่ได้เต็มร้อยเต็มเม็ดนะบางเทื่อมันก็มีบ้างครับการแนวมันการเฮ็ดการทำเนาะมันก็บ่ได้ราบรื่นทุกอย่างไปนะก็เอาแต่ไผที่ศึกษาเสียได้ดีเลยฮะมัน
ครับผม
เออ ของมันมันต้องศึกษาแหน่เด้นะครับม่วนนะ
ค่อยลงมือทำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เบิ่งพ่อเป็นตัวอย่างเนาะ
คันสิ แม่น
สุดยอดครับ นี่ก็คือรายได้แค่สี่เดือนหลักแสนเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้คือแม่น้ำมูลเฮาก็เลี้ยงปลาอยู่ในลุ่มแม่น้ำมูลเด้อครับเด้อ
มัน มันก็ แต่มันบ่หลายนะครับปลาก็บ่คือกระสังใหญ่เพิ่นอยู่เทิงเพิ่นได้เทื่อละเพิ่นได้เทื่อละสองเทื่อละสามพู้นแหล้ว
ครับ โอ้ครับครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นโรงทั้งปลาทับทิมปลานี่นำ
โอ้ถือว่าส่ำนี้ก็พออยู่ได้แล้วของเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับก็ขายของเป็นหลักครับบัดมาขายของนำแหน่
ครับ อืมนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวนองกับพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ส้มฟาร์มเนาะส้มป่าครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs>
ก็อย่าลืมในช่องกบป๋าพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ